เพราะว่านอนเยอะไปเลยนะ โอ้โหครับเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> ตาน้อยนอนเยอะไปเลยนะลูกนะ อืม ตื่นได้แล้ว ตาครับ อืม ลาตา ตื่นได้นะมั้ง ลาตาหน่อยตื่นได้นะมั้ง อืม เพราะว่านอนเยอะไปเลยนะ ครับเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> ตาน้อยนอนเยอะไปเลยนะลูกนะอืม ตื่นได้แล้ว นี่อะไรอะลูกนะโอ้กวนไม่กวนกวนห้ามกวนห้ามกวนเอ้ยตาว่วงตาว่วง พอตานอนทั้งวันเลยนะลูกวันนี้ ฮะ ดูหน้าตาเขาเพื่อน ดูดูดู เนี่ย นอนทั้งวันเนี่ยนะตาเนี่ยอืม เอ้า เอ้าพูดถาดรู้แล้ว เออ เออเออจ้อง เอฟ ซี อีกจ้อง เอฟ ซี อีก เดิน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  เดินมาเดินมาอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอืมอ่ะจุ๊บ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 เออ อ่ะอยากเข้ามาเก๋นักเลงเลย ข้ามาเก๋เกิน ฮะตื่นอย่างเนี้ยหืม ขี้เศร้าจังตาขี้เศร้าจังนอน ดูกันเพื่อนลาตาเพิ่งตื่นครับนอนทั้งวันเลย นี่ขี้เศร้าอีกต่างหากลาตาน้อยเนี่ย ฮะ นี่ พ่อเรียกมีการบ่นนะตอนแรกครับเพื่อนๆนี่นี่ ดูนอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำดูทำดูทำโอ้โห น่ารักน่ารัก นี่ก็เดินมาหาพ่อก็เดินมาหาพ่อจะไปไหนหืม โอ้โห ขี้เศร้าทั้งวันเลย ฮะ จะไปไหนอะ จะฉี่แล้วเหรอ ตาน้อยจะฉี่ครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมพาตาน้อยลงไปฉี่ข้างล่างก่อนครับ ครับเพื่อนลงมาข้างล่างแล้วครับนี่ตาน้อยกำลังเดินนะตามานี่ลูกมา ตามานี่ นี่ ตื่นปุ๊บกวนปั๊บเลย มานี่ไหม เอออะไรครับฮะ มี อะไรลูกนะ เจ้าอะไร ตาเจ้าอะไรครับ โอ้คุณคุยเก่งอีกต่างหากเนี่ยเนี่ยดูเพื่อน เออครับอืมไปฉี่ก่อนลูก อ่ะตื่นปุ๊บตรงไหนจะหิวอ่ะฉี่ก่อนเดี๋ยวพ่อขอฉี่ก่อนนะ หนูฉี่ก่อนเดี๋ยวหนูได้กิน อ่ะหนูฉี่ก่อน เร็ว ไม่ฉี่ ไม่อยากฉี่อ่ะมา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 ถ้าไม่ฉี่มานี่เดินมา เร็วเลย นะ โอเค นี่นี่ตาน้อยอยู่นี่ ครับแป๊บนึงครับเพื่อนเดี๋ยวเอา หาในตาก่อนครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงครับนี่เอาตามา เร็ว มาดูดูดู นี่ตื่นปุ๊บหิวปั๊บครับเพื่อนๆเห็นไหม ตาน้อยหิวครับ ตาน้อยหิว เห็นไหมครับเพื่อนๆหิวแล้วสิดูตาน้อยกินอย่างอร่อยเลยครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel ครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ลาตาน้อยขอกินข้าวก่อนครับเพื่อนๆแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ